สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ ทริปนี้ยังอยู่ที่สวนร้อยใจรักค่ะ สวนร้อยใจรักอยู่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีสองที่ครูได้นำเสนอไปแล้วในส่วนที่หนึ่งซึ่งเป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว ที่ชอบชมความสวยงามของดอกไม้ และการถ่ายภาพตามมุมต่างๆ ในสวนร้อยใจรักค่ะ สวนร้อยใจส่วนที่สองก็อยู่ใกล้ๆกันคนละฟากถนน สวนร้อยใจรักนี้จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรค่ะ สวนร้อยใจรักทั้งสองส่วนนี้อยู่ในโครงการร้อยใจรัก ที่ดำเนินการโดยมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งได้บูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ และเอกชนรวมทั้งเกษตรกร เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนมีงานทำ มีอาชีพการเกษตรกรรมที่ยั่งยืนค่ะ โดยมีการสนับสนุนด้านการให้ความรู้ กระบวนการปลูกพืชผักและพัฒนา ด้านพันธุ์พืชเมืองหนาว การแปรรูปผลผลิต และการจำหน่ายผลผลิตของเกษตรกรค่ะ ที่นี่จะมีตลาดนัดทุกเช้าในวันอังคาร และวันเสาร์อาทิตย์จะเป็นตลาดถนนคนเดิน เพื่อให้เกษตรกรได้จำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่ม และมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ครูมาเที่ยววันนี้ไม่ตรงกับวันตลาดนัด จึงไม่ได้เห็นบรรยากาศการจำหน่ายสินค้าของชุมชน ได้เดินชมแปลงผักและดอกไม้บางส่วน ต้องหาโอกาสมาเที่ยวอีกครั้งแน่ค่ะ การพาชมสวนร้อยใจรักในส่วนของการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ครูขอจบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe กดติดตาม การท่องเที่ยวที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ